ได้เลยนะ
94
อ๋อได้9กับ4ใช่ไหม
ใช่บวกลบ94แล้วก็เลขไขว้ก็เป็น94ค่ะอาจารย์
บวกได้ควากับ94 94 94ก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันมีทั้งแบบว่า ทั้งอะไรนะทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ในตัว เข้าใจไหมต้องอดทนหน่อยอ่ะเพราะว่าเลข4นี่บางทีก็เหมือนกันโอ้ดีก็ดีสุดๆแต่บางทีไม่ดีก็ไม่ดีเหนื่อยอ่ะเลข9นี่อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกัน กัดกันตลอดเลย ความคิดไม่ตรงกันแต่พอห่างกันก็คิดถึงกัน เลข4ก็เหมือนกันด้านบวกก็เนี่ยโอ้โหอะไรก็ให้หมดเลย แต่ถ้าบนด้านลบปุ๊บโอ้โหภาระหน้าที่หนักเกินไปอะไรที่ว่าไปเนี่ย โอเคอันนี้เข้าใจไหมถ้าเราหาเจอเลยเนี่ยเกิดเริ่มต้นเนี่ยมันที่เฉินเกิดขึ้นเนี่ยเฉินแปลว่าการเริ่มก่อตั้งเริ่มสร้างเริ่มอะไรจุนี่คือว่าอยู่กันไปห้อยนี่ไม่ดีละเริ่มดับละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเฉินจุห้อยคงนี่แหละถ้าที่จริงถ้าเราจะไปร่วมงานกับใครร่วมงานกับพบเราพยายามหาเลข4เลข10ไปส่วนเลข9เนี่ยเราก็พยายามไม่ต้องเอาไปเอาเราก็แยกห่างๆตีห่างๆเพราะว่ามันใหม่ๆมันจะไม่อะไรนะ ไม่อะไรนะ ใหม่ๆมันก็ดีอยู่อดทนอยู่มันยังไม่เห็นพออยู่กันนานๆไปปุ๊บน้ำแกงก็เฮ้ยทำไมขมน่าดูเลยไม่หวานใหม่ๆก็น้ำแกงหวานน่าดูนะ <coughs> เอามาเลข4เลข10เลข6อันนี้จะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องกันมานะแต่ปางก่อนนะ พ่อแม่พี่น้องเป็นญาติกันนะ เป็นญาติกัน10 5 7 9 5 7อะไรเดี๋ยว อันนี้ 10 10 11 12 8 7 3 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค อันนี้ถ้าเป็น5 7เนี่ย5มี5มี7มี3มี2อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเล่นเพื่อนห้องเพื่อนอะไรเพื่อนที่คุยกันนะ รวมไปในเพื่อนแต่อันนี้จะเป็น คนทำงานด้วยกันนะ คนทำงานเพื่อนร่วมงาน เพื่อนทำงานโตหน่อยนะเพื่อนทำงานเข้าหุ้นกันเนี่ยนะ เพื่อนทำงานนะเพื่อน เพื่อนทำงาน คนร่วมงานนะคนร่วมงานเนี่ย ร่วมหุ้นร่วมอะไรกันเนี่ยมี11 12 8เนี่ยดีรวยนะรวมงานกันได้แต่เลข9เนี่ยคือว่าอะไรนะ
เราหาเจอเราขอบ้าง
เป็นคือว่าคู่กรรมคู่เวร ใช้กรรมกันมาคุยว่าคู่กรรมกันนะ ไม่กรรมไม่คู่กรรมคู่เวรคู่สร้างคู่อันนี้จะเหนื่อยหน่อยถ้าเจอเลข9แต่ถ้าเจอ4 10 6นี่เป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นเพื่อนกันหรือว่าคนใกล้ชิดกันมาตั้งแต่ปางก่อน ถ้า5 7 3 2เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนคุยเพื่อนอะไรกันมันก็เรามาเรียนเนี่ยอาจจะเจอกันบวกกันอ่ะทำไมได้5ได้7ได้3ได้2แต่ถ้าจะไปลงทุนร่วมหุ้นกันเนี่ยถ้าเป็น11 12 8เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะได้อยู่แต่เลข9เนี่ยพยายามตีห่างไว้เพราะว่าไม่แน่เขามาทวงกรรมเราแล้วก็เราไปทวงกรรมเขาหรือว่าเขาเรามาใช้กรรมเขาเขามาใช้กรรมเรา โอเคไหมพอเข้าใจไหมเข้าใจความหมายป่ะ <coughs> ไอความสัมพันธ์มีอะไรอีกเดี๋ยวมานึกก่อน <coughs> นะ ไม่มีอะไรไหมมีอะไรถามบ้างความสัมพันธ์
อาจารย์ลูกศิษย์ อาจารย์ลูกศิษย์ด้วยหรือเปล่าครับ
ฮะ
อาจารย์กับลูกศิษย์
อาจารย์กับลูกศิษย์ก็ได้เหมือนกันนี่
ครับ
คือตัวไหนคะอาจารย์ตัวไหน
ฮะ อาจารย์กับลูกศิษย์อ่ะแล้วก็นี่ไง5 3 7พวกนี้ไงลูกศิษย์อาจารย์กับลูกศิษย์พวกเพื่อนพวก
เพื่อน ร่วมงานด้วยกันนี่
เพื่อนเนี่ยอาจารย์กับลูกศิษย์
จะสัมพันธ์กันดี
จะออกมา5 3 7อะไร5 3 7 2อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว
มีอะไรไหมมีอะไรถาม
ร่วมงานกันวันนี้เพื่อนกันเฉยๆ
เรามาดูอะไรคนนั่นนะคู่ข้างหลังเนี่ยมาดู มาแบ่งปันหน่อยเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เป็นเพื่อนกันได้ดี
ความสัมพันธ์มาแบ่งปันผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้มาคุยดูที่ว่าเป็นยังไง
อาจารย์ อาจารย์คะ ขออนุญาตหนูอยากรู้คู่นั้นนะคู่รีสอร์ทอะ
คู่รีสอร์ทคู่ไหน
ใช่ใช่ใช่อยากรู้ว่าทำไมเขาคุยกันแป๊บเดียวแล้วเขาพากันไปเลยได้
ได้โอเคอ่ะเอามาใครกับใคร
ขออนุญาต
ไม่ใช่เอารหัสมารวมกันรหัสมารวมกันแค่นั้นแหละอ่ะ คุณณฐา คุณณฐานี่เท่าไหร่นะ7ใช่ไหม7กับ4ไอ้คนหนึ่งเท่าไหร่
เอาของแม่เท่าไหร่ของแม่ ของแม่ 4 กับ 4ค่ะ
4กับ4อ่ะ ก็เป็น11กับ8เห็นไหมอันนี้ก็8อันนี้ก็11อ๋อแสดงว่าเนี่ยเห็นไหม8นี่ก็คือว่า ความเห็นตรงกันคิดตรงกันนะเหมือนกับน้ำมันเติมอะไรนะไฟมีน้ำมันเติม ไหลลื่นนะ
มีหน้าพูดไหลลื่นมาเลย
แสดงว่าเป็น เคยร่วมหุ้นเข้าหุ้นหรือว่าเพื่อนร่วมงานร่วมอะไรกันมาก่อน เลยคุยกันรู้เรื่องดีความคิดอะไรตรงกันหมดเลยพูดอะไรเห็นเหมือนกัน กับทิฏฐิเหมือนกันอะไรเหมือนกันคุยอะไรรู้เรื่องกันดี นะ
ได้ยินไหมชวนแป๊บเดียวมาเลย
เออใช่ใช่ใช่
ตอนรักกันแต่ถ้าคิดเรื่องบวกนะ
ฮะ
เมื่อถึงเวลาถ้าเจอบวกเขาจริงๆแล้วมันจะถล่มกันเพราะไม่ยอมกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่นี่แหละบางครั้งนะถ้าเจอเลข8นี่ก็มีอยู่นะแต่สังเกตไหมสามีภรรยาอีกอันหนึ่งนะลืมบอกไปถ้าไปเจอเลข8เนี่ยตอนไม่มีเงินเนี่ยโอ้โหรักกันมากๆเลย กินน้ำพริกแจ่วบองแจ่วอะไรกินข้าวเหนียวจ้ำน้ำพริกมาอร่อยละแต่พอมีเงินเยอะๆปุ๊บเนี่ยโอ้โห เริ่มทะเลาะกันเรื่องสมบัติละจะแบ่งกันจะเอากันยังไงว่าจะแบ่งกันยังไงทะเลาะกันเยอะมากเวลาไปต่างประเทศเนี่ยสังเกตนะโอ้โหตอนไม่มีเงินนี่รักกันพอมีเงินปุ๊บจะมีปัญหาทุกทีเลย แม้แต่ทำธุรกิจก็เหมือนกันเจอเลข8เนี่ยสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันเรื่องผลอะไรนะเรื่องผลประโยชน์อะไรทำนองเนี้ยต้องระวังนะเลข8มันจะเป็นอย่างนี้ โอเคมีอะไรถามไหม ไม่ได้ถามแล้วเดี๋ยวจะมาจะ เรามาฟังดูความเห็นความสัมพันธ์ ความเห็นเอามาคุณอะไรนะ ออกมาดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เมื่อเช้านี่เราพูดเมื่อกี้เราพูดอันนี้ไปแล้ว เป็นยังไงบ้างความรู้สึกความสัมพันธ์เป็นยังไงตรงไม่ตรง
ถ้าพูดถึงศาสตร์นี้จริงๆ ตามที่ครูบาอาจารย์สอนเรา ถ้าเอาเลขสามีภรรยาใส่กันน่ะ ตรงมาก
ตรงมากเลย
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้น จนจบ ไม่เคยลงรอยกัน ทะเลาะกันตั้งแต่วันแต่งงานจะเข้าหอ ทะเลาะกันมาตลอด3วันดี4วันด่า5วันถูกกัน วันไหนที่เราคิดตรงกันเราก็คุยกันได้ คุยกันวันนี้อีก2วันเราก็คุยคนละเรื่อง
ตั้งแต่วันแต่งงานหรือตั้งแต่วันที่เจอหน้ากัน
ทะเลาะกันตั้งแต่ที่จะแต่งงานกันตั้งแต่ไปเจอกันที่คูคนาแต่ทะเลาะกัน
ไม่ เขาเลยก็มาจับแต่งงานกันเลยใช่ไหม
เขาจับแต่งงานเพราะว่านาติดกัน พี่หวงน้ำเราอยากได้น้ำพี่เขาไม่ยอมปล่อย เราก็ทะเลาะเอาเราอยากได้น้ำมาทำนา ทะเลาะกัน เขาก็เลยจับแต่งงานกัน แล้วก็ยังบอกว่าฉันจะอยู่กับคุณแค่4-5วันแล้วฉันจะหนีเหรอ เออ เอางั้นก็ไปวันนี้เลย ว่างั้น
คู่รักคันแทนา
นั่นแหละ
คู่รักคันแทนา
ต้องไปทำหนังสักเรื่องหนึ่งนะ
ทะเลาะกันมาตลอด แต่มีบางอย่างที่เราคิดตรงกันอยู่ไม่กี่อย่างหรอก มันถึงไปไม่ได้ หนึ่ง เราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน ตกลงกันว่าถ้าเราแต่งงานกันแล้วเราแยกจากกันน่ะ เราจะบอกพ่อแม่เราว่าอย่างไร
หาคำตอบอยู่
ถ้าฉันกลับไปบ้านไปบอกพ่อแม่ฉันว่าฉันไม่ได้ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียสักครั้งเดียวแล้วแม่ฉันจะมาเอาเงินกับคุณคืน ฉันก็เลยบอกว่างั้นรีบเอาแล้วรีบไป เพราะว่าเราไม่อยากเสียเงิน เสร็จแล้วเมื่อเขาได้เราแล้วเขาว่าฉันไม่ยอมไป ก็เลยอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แต่ทะเลาะกันตลอด
นี่แหละเขาเรียกว่ารหัสชีวิตเนี่ยมันเป็นจังว่ามันสร้างมาแล้วมันต้องมาเจอมาพบมาปะกัน
ทะเลาะกันเขาเรียกว่าทะเลาะกันสัมพันธ์ไมตรีค่ะ
ใช่ใช่ใช่
รอแต่ไม่เลิก
มีนะมีหลายคู่เป็นอย่างนี้นะที่เจอกันเนี่ยทะเลาะกันก่อนแล้วมาดีกันจนโดดดีกันจนไม่อยากจะจากกันเลยเนี่ยมีกัน ชีวิตเนี่ยชีวิตคู่นี่สนุกนะมันต้องเป็นอย่างนี้แหละเหมือนกับตะหลิวกับทัพพีซ่อมกับอะไรมันกิ้งกองกิ้งกองกังกองกิ้งกิ้งกิ้งไปตลอดจนเนี่ยหมดชีวิตไปเนี่ยจนผมเฒ่าผมหงอกเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ถ้าวัยรุ่นเนี่ย ที่จริงเนี่ย โบราณเนี่ยคนแก่คนเฒ่าเนี่ยสังเกตจะเอาลูกไปแต่งงานกับใครจะมอบให้ใครเขาจะเอาวันเดือนปีเกิดไปเลยนะให้คนแก่คนเฒ่าดูกันว่ามันสมพงษ์กันไหมมันอันนี้กันไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่สนใจ มีไม่มีเนาะ ไม่มีแล้วหายแล้วเพราะว่าไปถามพระพระก็ไม่รู้เรื่องแต่มาถามอาตมาเนี่ยอาตมาดูให้นะแต่ละคู่เนี่ยมีแล้วอาตมาก็ไม่รู้เป็นหมดเลยตอนนี้ไป <laughs> อาจารย์ตอนนี้หนูมีลูกเนี่ยไปที่มาเลเซียไปเนี่ยใครจะแต่งงานเลยหรือว่ามาอินโดนีเซียเอาละมาถามละ แม้แต่ลูกศิษย์ก็เหมือนกันอาตมาก็เอ๊ะ ดูให้อ๋อโอเคคุณเสริมเขาเขาเสริมคุณอันนี้แน่เดี๋ยวไม่แน่อาจถ้ามีเวลาเราจะสอนธาตุห้าธาตุสี่นะว่าปีอะไรดินเสริมน้ำน้ำ ดิน ดินเสริมทองทองเสริมโอเค อะไรนะดินเสริมทองทองเสริมน้ำ น้ำเสริมไม้ไม้เสริมไฟไฟเสริมดินอะไรบนเป็นอะไรเนี่ยมันถ้าธาตุมันเสริมกันอะไรกันพบเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันนานอะไรทำนองนี้มันกับเลขสี่เลขสามที่จริงมันไม่ต่างกันที่จริงเรียนอันนี้ก็พอละไปประยุกต์ไปดูอันนี้ก็พอละ
ไฟก็อยู่กับไม้ไม่ได้
ไฟอยู่กับไม้ได้สิ
ได้เหรอมันไม่ไหม้เหรอ
อ๋อ ไม้มันส่ง
ไม้เป็น
ให้ไฟมันลุกไงแต่น้ำกับไฟนี่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไม้มันเสริมไฟครับ
น้ำกับไฟเนี่ยมันน้ำมันจะดับไฟตลอดเลย
อ๋อ มันเสริมกัน
ใช่ใช่มันเสริมกัน โอเคมีอะไรถามไหม
อาจารย์คะแล้วก็ตารางธาตุเนี่ยค่ะเราจะต้องยึดจากปีปฏิทินหรือว่าปีจีนหรือว่าปี
ปีคศปีคศ เรามาบวกกันสองตัวที่หลังรู้สึกในหนังสือมีอยู่ใช่ไหม มีอยู่เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้โปรตุ้ยสอนโปรตุ้ยสอนไปถ้าจะมาคุยในครึ่งชั่วโมงนึงนะชั่วโมงนึงนะเดี๋ยวอะไรที่มันไม่จบนะให้โปรตุ้ยมา โปรตุ้ยจะไวมากเลย โอเคมีอะไรไหมใน15 นาทีให้ถามนิดหน่อย เพราะวันนี้อากาศเย็นมากๆเลยเนี่ยฝนตก
เริ่มจะหนาวแล้ว
นะ
เริ่มจะหนาวแล้ว
เริ่มจะเหงาโอ้แต่อาตมารู้สึกวันนี้โดนบีบโดนนวดไปรู้สึกว่า สู้อยู่นะ
สบายตัว
สบายเลยไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ได้ครึ่งชั่วโมงสบายเลย
ไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลังแล้วใช่รู้สึกว่าโอ้ยรู้สึกว่าเบามากขอบคุณอะไรนะคุณจอยกับคุณอะไรนะ ย้ำเต็มที่เลยโล่งไปหมดเลย ดีมากนะ
อืม โอ้ยหลายที
โอเคใช่โดนไปหลายหมัดละนะ โอเคถ้าไม่มีอะไรเราก็พักเช้าหน่อยดีไหมวันนี้พรุ่งนี้เราค่อย
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้เราค่อยเรียนอะไรอีก พรุ่งนี้
ไอ้นก
วิญญาณนกพรุ่งนี้เอาวิญญาณนกก่อนก็ได้นะค่อยๆไพ่ วิญญาณนกไพ่แล้วตอนบ่ายนำบัตร โหไขรหัสไพ่ถ้าวิญญาณนกน่าจะง่ายนะไพ่เอาได้โอเค ไพ่ แต่ถ้าไพ่นี่มันก็ครึ่งเช้าเลยไพ่ก็สนุกดีนะ ไม่แน่เดี๋ยวดูกันว่าไพ่ก่อนหรือวิญญาณนกก่อนเพราะก็พอดีอะ
ให้ก่อนก็ได้อาจารย์
นะ
ให้ก่อนก็ได้
ไพ่ก่อนก็ได้นะโอเค
ใช่เพราะว่าสมองกำลังแล่น สมองกำลังแล่น
ฮะ
สมองกำลังแล่น
แต่ไพ่สนุกทั้งทุกอย่างน้ำบัตรก็สนุกแต่น้ำบัตรเดี๋ยวไว้ตอนเย็นสุดตอนบ่ายสุดพอดีเลยตอนเย็นเราก็สรุปงานกันนะพรุ่งนี้ไม่แน่อยากกินหมูกระทะหรือว่ากินห่านกระทะ
อาจารย์กระทะ
มีวัตถุดิบอยู่ตรงนั้นนะฐานกระทะมีวัตถุดิบอยู่ตรงนี้แล้วฐานกระทะ
นะ อะไรนะ หรือว่ามีอะไรนะสีดำๆ3ตัวน้อยๆเนี่ยอะไรนะในหมูเขาเรียกอะไรที่อะไรนะ ที่เขาหมูย่างอะไรตัวน้อยๆอะไรห
ห
มูหันอันนี้หมาหัน3ตัวมาหันเลย
ไม่ใช่เวียดนามนะ
ไม่ใช่เวียดนาม
หมาหันต้องไปท่าแรก
ตัวน้อยๆหายไปไหนไม่รู้ดูเราบอกว่าเราหมาหันนี่หายแซบไปเลยไม่รู้3ตัวมันจะมานอนเฝ้าตรงนี้
เวียดนามเวียดจอ
ก็เดี๋ยวดูว่าใครต้องการกินอะไรฉลองพรุ่งนี้เย็นก็เดี๋ยวคุยกันก็ได้นะเดี๋ยวจะจัดให้นะเพราะว่า หยวกกล้วยแต่มายังหลายกออยู่เหลือเป็นล้มมาสักกันนี่ <laughs> ล้มหมู <laughs> ย่างหยวกกล้วยหรืออะไรนะแต่เห็นเมื่อกี้พี่เงินย่างเลยนะไปสอยลิ้นเพทามาเป็นถังเลยสงสัยหนีไม่พ้นเลยมารอบนี้นะเพทาฟักทองอะไรนะได้กินแต่เพทา แต่มาต้องขอบคุณรุ่นก่อนๆนะ2 ปีที่แล้วที่เขาปลูกเนี่ยไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้นะแต่มาก็จำไม่ได้มาปลูก
โตเร็วนะคะ
นะโตเร็วมากแล้วก็โอ้โหกินไม่ทันเลยเนี่ยกินไม่ทันนี่หน้าฝนเนี่ยออกไวมากเลยบางทีแก่บางทียังเอาไปขายได้ด้วยนะเนี่ยแต่มาเลยว่าชอบปลูกต้นไม้กินได้นะเพราะว่ามันยังไงเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะเวลาเราปลูกเรารดน้ำก็อันนี้ได้กินเนี่ยกับเพทาเนี่ยดอกมันก็กินได้ฝักมันก็กินได้
เดี๋ยวโอนให้
สบายเลยนะ
อยู่บัญชีเลย
แต่ตอนนี้โกโก้ก็ออกลูกแล้วคนนี้ปลูกรุ่นนี้เราจะปลูกอะไรกันนะคิดหรือยัง ไม่มีประธานรุ่นเลยเนี่ยต้องเสนอกันเพราะว่ารอบหน้าแล้วว่าคนรุ่นนี้ปลูกรุ่นหลังมากิน
ไอ้ คุณจัดกระดูกเลยใช่ไหม
นะปลูกอะไรนะทุเรียนนะ
ห้าใช่ไหม
ทุเรียนไม่รู้แต่มามะละกอ มะละกอฮะ
วันนี้เห็น
ใช่ไหม
นะ
เท่าไหร่นะ
วันนี้เห็น ลุงชาญตากเม็ดมะละกอไว้
175
เหรออ๋อมะละกอลุงชาญโอ้โหก็เป็นเม็ดอะแต่มาว่าอีกหลายปีนะกว่าจะได้กินนะถ้าเป็นเม็ดอยู่นะ
ขายหรือเปล่าอ๋อ มะละกอไม่นานนะไม่นาน
นะ
มะละกอไม่นาน
เมื่อก่อนที่นี่แต่มาปลูกเป็น
มะละกอเร็วค่ะ
ที่เรานั่งพวกนี้ปลูกเป็นไร่มะละกอหมดเลยนะเป็น 200-300 ต้นน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ
เนินอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเอาเราเอาเป็นต้นมาเลยเดี๋ย
ปลูกริมสระก็ได้เนาะ
ใช่เรา
ว
ปลูกข้างๆสระ
ริมสระตรงนู้นอ่ะตรงนี้ไม่รอดตายเพราะว่ามันไม่ชอบน้ำ
ใช่ใช่เดี๋ยวสั่งไอ้ช่วงนี้มันจะปลายฝนแล้วปลูกได้อยู่เพราะว่า
ติดไหม
ได้มันจะ
ฝนมันจะไม่มีแล้วไม่แฉะได้อยู่
เครื่องบินมันจะกี่จำเชียววะ
มะละกอมันไม่ชอบน้ำ
พรุ่งนี้ ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวดูถาม
มากเลยเหรอ
ดู
คุณอะไรนะคุณแอนให้คุณแอนเอามะละกอมาสักกี่ต้นดี มันมีหรือเปล่าไม่รู้พันธุ์แถวๆเนี้ยมันมีที่ขายพันธุ์มะละกออยู่เดี๋ยวมาปลูกเป็นต้นเลยไม่ต้องเอาเม็ดปลูกเม็ดปลูกนี่อีกนานอยู่ถ้าเป็นต้นปลูกก็เดี๋ยวเราจะดูแลเดี๋ยว
อ๋อไม่ปลูกก็ได้ครับไม่นานมากไม่นานอาจารย์
มารอบหน้านี้ได้กินมะละกอ นะ
แล้วมันต้องเลือกอันนั้นด้วยตัวผู้ตัวเมียกระเทย
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว ถ้ามันออกมาตัวผู้ก็ตัดตอนไปทิ้ง
เอาไว้เลือกเป็นเหรอ
ฮะ
เลือกเป็นเหรอ
เป็น ตัวผู้ต้องมีไว้ครับจะได้
เป็น
เหรอ
ผสมกับตัวเมีย
บอก
จะผสม
เป็นลูก
เลยนะ
ใช่ไหม
ครับใช่
อ๋อ
อยากรู้ว่ามะละกอตัวผู้
เมื่อก่อนปลูกเยอะปลูกฮอลแลนด์ไม่ขึ้นเลยไม่ติดเลยได้กินไม่ถึง10 ลูกลงทุนไปตั้งเยอะเลยนะซื้
ต้องเลือกกระเทยไว้ดิ
อโทรมาสั่งใน
ฆ่าทิ้งให้หมดตัวเมีย
อะไรนะในอินเทอร์เน็ตมา ปลูกเต็มหมดเลยเนี่ย ยาวหมดเลยขึ้นมาต้นเท่าหัวเท่าขาเท่าหัวเท่านิ้วมือ
แต่โกโก้นี่อร่อยที่สุดนะ
ตายหมดมันโดนสำลักน้ำ
ไม่ดำมันดำ
นะ
น้ำ
อะไรนะ
มันไม่ชอบริมน้ำ
ใช่มันไม่ชอบน้ำมะละกอใช่
ต้นคูณขึ้นมา
นะมันจะหอม
เจอน้ำพอดีปลูกตอนนั้นปุ๊บฝนเข้ามาพอดีโอ้โหตายหมดเลยนะรอดไม่กี่ต้น
เขาให้ลูกค้า
โอ้โหยังอยู่กัน
อุ้ยไอ้ที่ว่าลูกเลือกเลยนะ
โล ไฟดับแล้ว โอเคไมค์มันดับพอดีเลย
นึกดูไม่สวยดูไม่น่ากินแต่พอกินแล้วอร่อยมีคนถามทุกคนเลย
โอเคหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอเคไม่ต้องตบมือแล้วนะเดี๋ยวชาวบ้าน ดัง ทำถึงนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะสาธุ พักผ่อนหลับได้ฝันดี